สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องลูกสาวชาวสวน ทุกคนคะเดี๋ยววันนี้มิ้มจะพาไปเก็บมะขามนะคะ เพราะว่าหน้านี้นะคะมะขามเริ่มที่จะสุกแล้วเนาะแล้วแถวบ้านมีมะขามช่วงนี้เขาจะทำมะขามเปียกขายกันนะคะ ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่ามะขามเปียกที่เขาทำเป็นปั้นๆนะคะ ที่เขามีขายตามตลาดทั่วไป เขามีวิธีการทำยังไง เดี๋ยววันนี้นะคะมิ้มก็เลยจะพาไปทำมะขามเปียกนะคะ เริ่มตั้งแต่เก็บแล้วจนเอามาแกะแล้วจนเอามาทำเป็นปั้นๆเนาะแล้วเดี๋ยวทำงานเสร็จแล้วนะคะ มิ้นจะพาไปทำพริกเกลือกะปิแซ่บๆกินกับตะลิงปิงเปรี้ยวๆเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปเก็บมะขามมันก่อนเลยค่ะไปค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นมะขามเปรี้ยวที่เราจะมาเก็บกันนะคะ ทีนี้วิธีการเก็บเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันสุกหรือไม่สุก เดี๋ยวมิ้มจะพาเก็บค่ะ มาดูกันใกล้ๆเลยค่ะ เราเคาะดูนะคะ ถ้าอันไหนที่เขาสุก คือเนื้อเขาจะกลวงๆ เสียงเขาจะกลวงๆ เสียงจะไม่แน่น แต่ถ้าอันไหนดิบ เนื้อจะค่อนข้างแน่น อันนี้คือสุกแล้ว เก็บได้เลย นี่นะคะ มะขามเปรี้ยว มะขามเปรี้ยวเนื้อเขาจะออกสีส้มๆ น้ำตาลน้ำตาลนะคะ แต่ถ้าเป็นมะขามหวานเนื้อเขาจะออกสีดำๆ เนื้อมะขามหวานจะเยอะกว่า เนื้อมะขามเปรี้ยวเนื้อเขาจะแบนๆ ฝักจะแบนๆ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอันที่เราตัดลงมาจากข้างบนเมื่อกี้นะคะ แนะนำว่าให้ใช้ผ้ายางหรือพวกผ้าสแลนหรืออะไรก็ได้ค่ะรองใต้ต้น เวลาตัดลงมาเก็บแล้วเราจะได้เก็บง่าย นี่นะคะ หลังจากที่เราปอกเปลือกเสร็จแล้วเนาะ ขั้นตอนต่อไปเราก็แกะเม็ดนะคะ ใช้มีดดันเข้าไปแบบนี้ ก็แกะเม็ดออกแบบนี้นะคะ หรือจะใช้มือนี้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความถนัดเลยค่ะ นี่นะคะ เราแกะแล้วเราก็เอามาเรียงแบบนี้ เพื่อที่เราจะได้ปั้น เวลาเราแกะเม็ดสุก นี่นะคะ เมื่อเราได้ขนาดปั้นที่ว่าเราจะปั้นแล้วก็เราก็ปั้นเลยค่ะ นะคะ ปั้นแบบนี้ ขนาดปั้นเราไม่มีตายตัวนะคะ ว่าปั้นเล็กปั้นใหญ่ก็เอาตามความเหมาะสมที่เราคิดว่าพอดีมือนี่นะคะ แบบนี้เราก็จะได้มะขามเปียก อันนี้เราก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแพ็คใส่ถุงส่งให้ลูกค้าเลยค่ะ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะสั่ง5โล10โลแล้วแต่เราก็แพ็คตามที่เขาสั่งอะค่ะ ถ้าใครสนใจมะขามเปียกอยากจะเอาไปไว้กินหรือว่าจะเอาไปขายต่อ เดี๋ยวมิ้นจะขึ้นเบอร์ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ โลเดียวก็ขายนะคะ นี่นะคะ ทุกคนตะลิงปิงของเราเนาะ ดกมากเลยนะคะ ต้นนี้ นี่นะคะ เก็บเอาลูกใหญ่ๆแบบนี้เนาะ ลูกใหญ่ๆนี่รสชาติจะเปรี้ยวมากเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นลูกอ่อนๆลูกเล็กๆแบบนี้ค่ะ จะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ เสร็จแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำพริกเกลือกะปิแซ่บๆกินกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
ใส่พริกป่นนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกะปินะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ
มิมจะชอบหั่นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาพริกเกลือคลุกอะค่ะ ตักกินอร่อยดี บางคนเขาก็จะจิ้มนะคะ บางคนเขาก็จะเอาไปทำแบบน้ำปลาหวานราดเนาะ เอาพริกเกลือกะปิคลุกเลยค่ะ บางคนไม่ชอบคลุกก็ทำเป็นแบบจิ้มก็ได้นะคะ แต่มิมชอบกินแบบนี้เนาะ มาค่ะทุกคนแซ่บๆด้วยกันค่ะ รสชาติเขาจะเปรี้ยวแบบ แต่ไม่ถึงกับแบบเปรี้ยวจี๊ดแบบกินไม่ได้นะคะ นึกสภาพแบบตอนที่เรากินมะเฟืองอะค่ะ รสชาติจะประมาณนั้นเลย ส่วนตัวมิมคิดว่าไม่เปรี้ยวเท่ามะยม มิมคิดว่ามะยมเปรี้ยวกว่านะคะ เปรี้ยวแบบอร่อยอะค่ะ กินได้ แต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่ชอบเปรี้ยว ไม่ชอบกินเปรี้ยวนะคะ ไม่แนะนำ ถ้าใครที่กำลังง่วงนอนนะคะ แนะนำเมนูนี้เลยรับรอง ตื่นแน่นอนค่ะ ตอนนี้ตรงที่มิมนั่งอยู่นี่ก็คือข้างบ่อน้ำนะคะ บ้านที่อยู่เนี่ยค่ะ จะติดกับไร่เลยนะคะ แล้วก็มีบ่อน้ำเนาะ เกลี้ยงถ้วยเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวิธีทำมะขามเปียก เดี๋ยวถ้ายังไงวันนี้มิมขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าฝนตกแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามิมจะพาไปทำอะไรลองติดตามกันดูนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มิมด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับวันนี้มิมขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ